أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบท Al insan บท Al insan หรือบทอัดดะฮรี เป็นบทมะดานียะห์มี31องค์การ ที่กล่าวถึงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับโลกอาคิเราะห์ โดยเฉพาะความสุขสำราญของบรรดาผู้ยำเกรง มีธรรมะ ซึ่งพำนักอยู่อย่างถาวรในสวนสวรรค์อันบรมสุข บทนี้ได้เริ่มชี้แจงถึงเดชานุภาพของอัลลอฮ์ ในการสร้างมนุษย์ไว้หลายขั้นตอน และเตรียมให้เขา รับหน้าที่ที่จะถูกมอบหมายในเรื่องของการเคารพภักดี โดยอัลลอฮ์จะทรงให้เขามีประสาทความรู้สึกต่างๆเช่นการได้ยินได้เห็นเป็นต้น บทนี้ได้กล่าวถึงความสุขสำราญที่อัลลอฮ์ทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่เขาในปรโลกสำหรับชาวสวรรค์ ต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความสุขอย่างละเอียดพอสมควร โดยกล่าวถึงพวกเขาในการปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา การให้อาหารแก่คนยากจน โดยหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ การกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ การกล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์ได้ทรงให้ความปลอดภัยแก่พวกเขาในวันที่มีแต่ใบหน้าบูดบึ้ง หลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของบุคคลเหล่านั้นแล้ว บทได้สดุดีถึงสิ่งที่พวกเขาจะรับจากอัลลอฮ์ เช่นการตอบแทนและการได้รับเกียรติในสถานที่พำนัก และสิ่งที่อัลลอฮ์จะประทานให้แก่พวกเขา เช่น เมตตากรุณาและความโปรดปรานในวันแห่งการตอบแทน บทนี้ได้กล่าวต่อไปถึงความสุขสำราญของชาวสวรรค์ในเรื่องของการกินการดื่มเครื่องแต่งกายและคนรับใช้ที่วนเวียนรับใช้พวกเขาในยามเช้าและยามเย็น บทนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงว่า อัลกุรอานนี้เป็นข้อเตือนสติแก่ผู้ที่ใคร่ครวญหรือผู้ที่มีความคิดเห็นที่ฉลาดสุขุมซึ่งต้องการแสงสว่างจากอัลกุรอาน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
แน่นอนกาลเวลาที่ยาวนานได้เกิดขึ้นแก่มนุษย์เมื่อเขาไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึงเลย
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
แท้จริงเราได้สร้างมนุษย์มาจากน้ำเชื้อผสมหยดหนึ่ง เพื่อเราจะได้ทดสอบเขาดังนั้นเราจึงทำให้เขาเป็นผู้ได้ยินเป็นผู้ได้เห็น
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
แท้จริงเราได้ชี้แจงทางนำให้แก่เขาแล้ว บางทีเขาก็เป็นผู้กตัญญูบางทีเขาก็เป็นผู้เนรคุณ
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
แท้จริงเราได้เตรียมโซ่ตรวนและกุญแจมือและไฟที่ลุกโชติช่วงสำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาแล้ว
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
แท้จริงบรรดาคนดีนั้น จะได้ดื่มจากแก้วน้ำซึ่งผสมด้วยการบูรหอม
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
เป็นตาน้ำพุที่ปวงบ่าวของอัลลอฮ์จะได้ดื่ม พวกเขาทำให้มันพวยพุ่งออกมาอย่างล้นเหลือ
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
พวกเขาปฏิบัติตามคำสาบานและกลัวต่อวันหนึ่งที่ความชั่วร้ายของมันจะกระจายไปทั่ว
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
และพวกเขาให้อาหารเนื่องด้วยความรักต่อพระองค์แก่คนยากจนเด็กกำพร้าและเชลยศึก
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
พวกเขากล่าวว่าแท้จริง เราให้อาหารแก่พวกเจ้าโดยหวังความโปรดปรานของอัลลอฮ์ เราไม่ได้หวังการตอบแทนและการขอบคุณจากพวกเจ้าแต่ประการใด
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
แท้จริงเรากลัวต่อพระผู้อภิบาลของเรา ซึ่งเป็นวันแห่งหน้านิ่วคิ้วขมวดและแสนสาหัส
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
ดังนั้นอัลลอฮ์จะทรงปกป้องพวกเขาให้พ้นจากความชั่วร้ายของวันนั้น และจะทรงให้พวกเขาพบกับความสดชื่นและความปิติ
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
และพระองค์จะทรงตอบแทนแก่พวกเขาด้วยสวนสวรรค์และไหมแพร เนื่องจากพวกเขาอดทน
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
พวกเขาจะนอนเอกเขนกอยู่บนเก้าอี้นวมยาวในสวนสวรรค์ พวกเขาจะไม่พบเห็นแสงอาทิตย์และความหนาวเหน็บ
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
และร่มเงาของสวนสวรรค์จะปกคลุมพวกเขาอย่างใกล้ชิด และผลไม้ในสวนสวรรค์จะถูกโน้มต่ำลงมาใกล้พวกเขา
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
และมีภาชนะที่ทำด้วยเงินและแก้วน้ำที่ทำด้วยแก้วใสถูกวนเวียนอยู่รอบๆพวกเขา
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
แก้วที่ทำด้วยเงินโดยพวกเขาจะเติมมันตามสัดส่วนที่พวกเขาต้องการ
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
และในสวนสวรรค์นั้นพวกเขาจะรับเครื่องดื่ม จากแก้วที่ผสมด้วยขิง
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
ในสวนสวรรค์นั้นมีตาน้ำพุที่มีชื่อว่าซัลซาบิล
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
และมีเด็กวัยรุ่นวนเวียนรอบๆคอยรับใช้พวกเขา เมื่อเจ้าเห็นพวกเขาเจ้าคิดว่าพวกเขาเป็นไข่มุกที่เรียงราย
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
หรือเมื่อเจ้ามองไปยังที่นั่นเจ้าจะพบแต่ความสุข และอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาล
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
บนพวกเขามีผ้าสีเขียวทำด้วยไหมละเอียด และผ้าไหมหยาบ และถูกประดับด้วยกำไลเงิน และพระผู้อภิบาลของพวกเขา จะทรงให้พวกเขาได้ดื่มเครื่องดื่มอันบริสุทธิ์ยิ่ง
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
แท้จริงนี่คือการตอบแทน แก่พวกเจ้าและการบากบั่นของพวกเจ้านั้นเป็นที่ยอมรับด้วยความยินดี
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
แท้จริง เราได้ประทานอัลกุรอานให้แก่เจ้าเป็นขั้นตอน
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
ดังนั้นเจ้าจงอดทนต่อการตัดสินของพระเจ้าของเจ้า และอย่าเชื่อฟังผู้ประพฤติชั่ว และผู้ปฏิเสธศรัทธาคนใดในหมู่พวกเขา
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
และจงรำลึกถึงพระนามของพระเจ้าของเจ้าในยามเช้าและยามเย็น
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
และจากส่วนหนึ่งของกลางคืนเจ้าจงสุญูดต่อพระองค์และจงแซ่ซ้องสดุดีต่อพระองค์ในยามกลางคืนอันยาวนาน
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
แท้จริงชนเหล่านี้พวกปฏิเสธศรัทธารักชีวิตชั่วคราวและปล่อยทิ้งวันอันหนักหน่วงไว้เบื้องหลังของพวกเขา
نحن خلقناهم شددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
เราได้บังเกิดพวกเขาและเราได้ทำให้เรือนร่างของพวกเขามั่นคงแข็งแรง และหากเราประสงค์เราจะเปลี่ยนแปลงเอาพวกอื่นเยี่ยงพวกเขามาแทน
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
แท้จริงนี่คือข้อเตือนสติ ดังนั้นผู้ใดต้องการให้เขายึดแนวทางสู่พระผู้อภิบาลของเขา
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
แต่พวกเจ้าจะไม่สมปรารถนาเว้นแต่ที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
พระองค์ทรงให้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เข้าสู่ความเมตตาของพระองค์ แต่บรรดาผู้อธรรมนั้นพระองค์ทรงเตรียมการลงโทษอันเจ็บปวดไว้สำหรับพวกเขา